มาพ้อเป็นหมู่แล้วครับ ฮ่มนี่คือจั่งออกหลายดอกอยู่เนาะ
จ้ะ
ออกเป็นบางฮ่มบ่ที่ออกหลายเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้าดอกเนาะ
นี่ก็จูมเนาะบ่าวเนาะ
เกือบพอ 10 ครับฮ่มนี่
เห็ดกอแดงจ้ะ ดอกกำลังงามเลยนะ จูมกำลังงามเลยจ้ะ
มีแต่จูมกำลังงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ
กอแดงครับ กำลังออกพี่น้อง หักออกห่างๆ เนาะ
จ้ะ สีแดงงามเนาะ สีสดขนาดเลยจ้ะ
กอแดงอีกสองจูมครับ
พอดีงามจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าละจ้า ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังแหน่ ไปเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันในเสาร์วันที่ 24 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮาก็ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับ ไปครับ กอแดงดอกแรกแหกหมานครับ
ดอกงามแฮงจ้ะ
เห็ดละโงกมื้อนี้คือสิห่างเนาะสาวก้อย
จ้า
จูมกำลังงามเนาะ กอแดงครับ ละโงกเหลืองสองจูมครับ
กำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง
หม่องเฮาเก็บเมื่อวานนี้เนาะ
จ้ะ
เมื่อวานนี้ก็หมานอยู่พี่น้อง ได้เป็นโลเนาะสาวก้อย เห็ดละโงก
จ้า มื้อนี้คือสิห่างกว่าวานอยู่บ่าว
มื้อนี้คือสิห่างครับ ก็ต้องลุ้นกันเบิ่งล่ะพี่น้อง ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่เนาะ
จ้ะ
ละโงกเหลืองอีกจุ่มหนึ่งครับ
โอ้ จุ่มใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง
จุ่มหนึ่งก็ไข่เนาะ
โอ้ย จุ่มนี่ โอ้ บัดไข่เพิ่นน้อยๆ เนาะ ว่าแม่นเพิ่นบ่ได้เกิดนำกันจ้ะ พ้ออีกจุ่มแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ไข่เพิ่น อีกสองจุ่มจ้ะ
เพิ่นออกห่างๆ กันเนาะ
จ้ะ
หลังแลหน้าแลครับ ดอกยังแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งมานะ ขาเพิ่นหักอันนี้เนาะ ด ดอกกำลังงามเนาะ กำลังแลหน้าแลจ้ะ อุ้ย ดอกใหญ่ ดอกงามขนาดเลยจ้ะ เห็ดก่อแดงจ้ะ ดอกกำลังงามเลยเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มกำลังงามเลยจ้ะ
ดอกใหญ่เพิ่นครับอันนี้
แต่มันยังงามอยู่เนาะ
บานแข็งอยู่เนาะ กำลังบานครับ มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมๆ เนาะสาวก้อย
จ้า
เห็ดหลังแหล่หน้าแหล่ เห็ดก่อ เห็ดละโงกครับ มีแต่จูมกำลังงามเนาะสาวก้อย
จ้า
ก่อแดงครับ กำลังออกพี่น้อง หักออกห่างๆ เนาะ
จ้า เพิ่นออกเป็นบางห่มเนาะ นี่ก็จุ่มๆ เลยจ้ะ
เห็ดองค์นกครับ กำลังเกิดเนาะ
จ้ะ
หากออกบ่หลายครับ เห็นห่างๆ
จูมใหญ่เพิ่นจ้ะพี่น้อง งามขนาดเลยจ้ะ
แกงแซ่บแกงหวานเด้พี่น้อง เห็ดอันนี้เนาะ
จ้ะ
เห็ดองค์นกนี่แกงหวานครับ
มีแต่จูมเลยจ้ะมื้อนี้
จูมใหญ่ๆ เพิ่นครับ
จูมใหญ่เพิ่นก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง พอดีแกงเลยจ้ะ แกงหวานคือเห็ดก่อนี่เนาะ
เอาไปแกงใส่กับเห็ดก่อนี่เนาะ
เผิ้งขาลายจ้ะ ขาใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง อีกจูมจ้ะ
หน้าแหล่หลังแหล่ครับ หาเลือกเก็บแต่จูมใหญ่ๆ เพิ่นเนาะ
จ้ะ
เพิ่นยังน้อยอยู่พี่น้อง
ที่ว่านะ
พอดีแกงเนาะส่ำนี้
จ้ะ
ทางหน้าสาวก้อย
ของยากเลยจ้ะ เหยียบดอกหน่อยเพิ่นเนาะ พอดีงามเลยจ้ะ แต่กำลังจูมเลยเนาะ แต่ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะพี่น้อง เพิ่นทางหน้าเพิ่นบ่าวนัด
ออกหมู่บ่ใหญ่แฮงปานใดเนาะ
จ้ะ ออกบ่ค่อยหนาปานใด
ออกห่างๆ ครับ
กำลังพอดีงามเนาะ บ่าวนัด ดอกส่ำนี่ ดอกใหญ่เพิ่นก็มีจ้ะพี่น้อง ต้นเป็นบานแข็งจ้ะ ต้นก็มีแต่กำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง กอแดงดอกงามๆ เลยจ้ะ สีแดงงามเนาะ สีสดขนาดเลยจ้ะ
กอแดงอีกสองจูมครับ
พอดีงามจ้ะพี่น้อง จูมนี่
ได้จูมรุ่นนี้เนาะสาวก้อย
พอดีงามเนาะบ่าวนัด
เก็บม่วนครับจูมรุ่นนี้
ขายาวๆ เลยเนาะ ดอกนี้เอาบ่ได้จ้ะ
เผิ้งดำอีกสามจูมครับ
โอ้ย มีแต่พอดีงามจ้ะพี่น้อง
เก็บเห็ดเผิ้งดำแล้วเก็บหลังแหล่ต่อเนาะ
จ้ะ
หลังแหล่หน้าแหล่ครับ ออกห่างๆ พี่น้อง หม่องละดอกสองดอกครับ หาเล็มเก็บไปเรื่อยเนาะ
จ้ะ
ป๊าดพี่น้อง มาพ้อเป็นหมู่แล้วครับ ฮ่มนี่คือจั่งออกหลายดอกอยู่เนาะ
จ้ะ
ออกเป็นบางฮ่มบ่ที่ออกหลายเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้าดอกเนาะ
นี่ก็จูมเนาะบ่าวเนาะ
เกือบพอ 10 ครับฮ่มนี่ ฮ่มก่อนๆ คือจั่งกำลังได้เก็บจักฮ่มมาสาวก้อยที่ได้หลายดอกเนาะ ฮ่มหนึ่งสองฮ่มเนาะ
จ้ะ
ฮ่มแรกก็ฮ่มนี่แหละครับ
ที่ได้นะ
10 ดอกอยู่ตัวนี้สาวก้อย มันสิพอ 10 อยู่บ่
พออยู่ดอก หลายดอกเติบเนาะ
มันสิ 10 กว่าดอกอยู่บ่ 11 12 อยู่เนาะ
จ้ะ
สิเต็มตาแล้วครับพี่น้อง เป็นเห็ดกอเห็ดหลังแหล่ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ แดงหนาแดงฉ่ำครับ
มีแต่ดอกงามๆ เลยจ้ะ
เห็ดโอ่งนกอีกครับ เผิ้งดำครับ ดอกงามแฮงเนาะ
ขาใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง
เห็ดเผิ้งก็เริ่มห่างแล้วครับมื้อนี้ สิได้หาเป็นเห็ดแดงกอ เห็ดหลังแหล่เนาะ
จ้ะ
หลังแหล่หน้าแหล่ครับ เห็ดเผิ้งคือสิห่างแฮงพี่น้อง
เหลืองอีกจูมหนึ่งจ้ะ เห็ดก่อแดงจ้ะ สองจูมจ้ะ
ใกล้สิเต็มแล้วครับ เริ่มได้ขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ
จ้ะ
ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง
อีกจูมจ้ะ
ผึ้งดำครับ ออกในข้างทางเลยเนาะ
จ้ะ
ดอกใหญ่เพิ่นครับ
ดอกนี้จ้ะ เห็ดหลังเขียวจ้ะ ผึ้งขาวคำจ้ะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานเต็มกะต่าเลยจ้ะ ก็สิเป็นเห็ดหลังแหล่จ้ะ แล้วก็เห็ดกอแดงจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกเฮาก็ได้อยู่จ้ะ แต่ก็บ่หลายคือวานจ้ะมื้อนี้ ก็สิมีเห็ดผึ้งดำจ้ะ เห็ดผึ้งก็ห่างแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ก็ได้เห็ดหลังเขียวนำจ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 24 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา ป้าใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
เห็ดกอก็กำลังออกใหม่พี่น้อง เห็ดกอ เห็ดหลังแหล่ หน้าแหล่เนาะ
จ้า
ก็มีพอได้เก็บอยู่ครับ มันก็ออกห่างๆ พี่น้อง ออกบ่ทันหลายเนาะ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับ